สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Power Buy Guru รู้ลึกรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะครับผมอยู่กับ กูรูธเนศนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับผม SAMSUNG Galaxy S23 Ultra ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกล้องนะครับผมที่มีความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลนะครับผมและสามารถซูมได้ไกลถึง 100 เท่าเลยนะครับผมกล้องก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 กล้องนะครับผมตัวแรกจะเป็นกล้อง 200 และก็กล้อง ultra wide 12 ล้านพิกเซล และก็เป็นกล้อง tele นะครับผมที่ความละเอียดถึง 10 ล้าน 2 ตัวนะครับผม เจ้ารุ่นนี้นะครับผมที่ก็จะมาด้วยขนาดหน้าจอนะครับผมที่ใหญ่ถึง 6.8 นิ้วนะครับผมเป็น QHD เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็ จะมาพร้อม ชิปประมวลผลที่ใช้เป็นของ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับผมตัวนี้มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับผม IP68 นะแบตเตอรี่นะครับผมที่ให้มาก็อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผม เรียกได้ว่า ทั้งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับผมเพียงพอแน่นอนต่อการใช้งาน 1 วันนะครับผม ชาร์จไฟได้เร็วถึง 45 วัตต์เลยนะครับผมเรียกได้ว่า เล่นเกม ที่มีความละเอียดสูงๆ เช่น PUBG ROV อันนี้สบายหายห่วงนะผมชาร์จไฟเร็วชาร์จไฟไวนะผมรองรับ 5G นะครับผม ตัวนี้รุ่นนี้นะครับที่ขาดไม่ได้ก็มีปากกามาพร้อมในตัวเลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานปากกาได้ นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ปากกาอยู่ด้านใต้เครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนเจ้า S23 Ultra นี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 ความจุเครื่องนะครับผมอยู่ที่แรม8 กิก256 กิกนะครับผมความราคาก็อยู่ที่ 43,900 นะครับ แล้วก็ตัวแรม 12 กิกความจำเครื่อง 512 กิกอยู่ที่ 49,900 นะครับผมแล้วก็ตัวที่แรม 12 กิก ความจำเครื่อง1เทราไบต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 59,900 บาทนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับ จะมีกล้องหน้าอยู่ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะ เรียกได้ว่าต้องการใช้วิดีโอคอลคุยนะครับผม ชัดเจนแน่นอนนะครับผม ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับผมก็มีความสว่างอยู่ที่ 1,750 nit เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานกลางแจ้งอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็หน้าจอก็จะมี refresh rate ครับอยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์เรียกได้ว่าเล่นเกมไม่ต้องกลัวนะครับผมลื่นไหลแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็แถมยังรองรับนะครับผม wireless charge อยู่ที่ 10 วัตต์ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบพกพาสายชาร์จ หรือว่าอยากได้ ชาร์จแบบแท่นชาร์จ wireless นะครับ ตัวนี้รองรับ นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S23 Ultra ตัวนี้นะครับผมก็วางจำหน่ายแล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางเพจหรือว่าดูได้ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสินค้าไว้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม Power Buy Guru รู้ลึกรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ